โอเคนะครับอุ้ยมีน้ำจิ้มด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ทานเองอ่ะสกายอ้าปากครับ ทิชชู่ครับ ซับนิดนึงได้ไหมอ่า จากที่เราได้ลองละเมียดเข้าไปแล้ว texture เป็นยังไงบ้างครับ
คืออะไรครับคำตอบ
เออคุณรู้คำตอบคุณพูดได้เลยนะครับหรือคุณจะอธิบายก่อนก็ได้สกายเลยได้บอกว่าขอพิจารณานิดนึง
Texture เขาเนี่ยครับ
เป็นยังไงฮะ
เหมือนออกมาจากแบบว่า ทะเลที่แบบว่ามีแร่ธาตุ
เฮ้ยเฮ้ยเขามาทางนี้มาถูกทางนะ
เฮ้ย
อาจจะว่ายสวนกระแสน้ำมา
เฮ้ยบ้า
อืม
รู้ขนาดวิธีการไหว้ของเขา
เนื้อเขาอาจจะไม่ได้เป็นสีขาว
อ่า
มันออกสีอะไรออกสีอะไร
มันออกสี ส้มๆ
เอ้ยถูกทางถูกทางรู้คำตอบแล้วไหมครับ
รู้แล้วครับ
นั่นคืออะไรฮะ
แซลมอนจิ้มซอส สุกี้ครับ
ถูกไหมครับ
เกือบถูกครับ
ทำไมอ่ะ
จิ้มซอสสามรสไปอะครับเมื่อกี้
อ่ะ แต่ว่า
แต่ว่า
อย่างน้อยคุณตอบเมนูแซลมอนได้ถูกต้อง
ถูกต้องครับอ่ะ
ถือว่าข้อแรกตอบถูกครับผม
ครับผม
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเก่งมากสกายนี่ครับน้ำนี่น้ำของคุณครับ โอเคต่อไปเมนูที่สองครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อันนั้นนี่ฝากหยิบหลอดให้ให้พี่สกายหน่อยโอเค เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคโอเค สดชื่นสดชื่นไปที่เมนูที่สองครับ ฉีกฉีกได้นะฉีกฉีกได้โหนี่ยังไม่ตายเลยอ่ะจะกินได้จริงเหรอ โหแล้วตัวขนขนนี่ทำไงอ่ะ
เฮ้ย
นะ หยอกเล่นนะหยอกเล่นนะไม่มีนะไม่มีตอนนี้คีบขึ้นมาแล้วครับสกายเตรียมตัวครับอ่าตอนนี้อยู่ข้างหน้าแล้วครับอ่าอ้าปากครับโอเค
ไม่จิ้มน้ำจิ้มด้วยเลย
ทิชชู่ครับสกาย
มา เป็นไงครับ
ผ่านแซลมอนไปแล้วคำนี้คืออะไร
รสชาติพรีเมียมแบบนี้
นี่
ผมว่า เขาต้องมีสัญชาติ
อ่าจากที่ไหนครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จากที่ไหน
ผมว่า นอกจากจิงโจ้ที่มันโดดเด่นในประเทศเขา
โอ้โหมาถูกทางอีกแล้ว
ว่าเนื้อเขาก็โดดเด่นไม่แพ้กัน
ครับ
พูดแบบนี้น่าจะรู้คำตอบแล้วคำตอบคืออะไรครับ
เนื้อออสครับ
เนื้อออสเตรเลียเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
แต่คุณสกายเขารู้ลึกกว่านั้นครับ ส่วนไหนครับคุณสกาย
ส่วนท้องครับ
เฮ้ย
โอ้
แล้วถูกด้วยเนื้อส่วนท้อง
ถูก ใช่ครับ
คุณนิสัยเนื้อตัวจริงคุณสกายสุดยอดมาก
ครับ
ปรบมือให้สกายหน่อยครับถูกไปสองข้อแล้ว มา
ชิ้นสุดท้ายครับ
และ ชิ้นสุดท้ายนี่น้ำครับสกายครับสกายลองจับปลายๆเดี๋ยวพี่ถือไมค์ให้โอเคไปจับหลอดได้นะครับโอเค ให้สกายจิบน้ำไปก่อนตอนนี้มาถึงเมนูที่สามแล้วครับ นะครับเออผมเห็นนานี้พยายามจะถอด บางอย่างของตัวนี้ออกแต่ว่ามันไม่ถนัดเขาเลยใช้มือแล้วนะครับ โอเค นานี้ เลือกจิ้มน้ำจิ้มหนึ่งอย่างแล้วตอนนี้มาอยู่ที่หน้าคุณแล้วครับสกายอ้าปากครับ ด้านซ้ายครับผม <laughs> หันมาหาพี่ทำไม โอเค นี่ครับไมค์ครับสกาย อันนี้ไม่น่ายาก
ไม่น่ายากไม่น่ายาก
เนาะ texture น่าจะเดาได้
ครับ ตอบครับคุณสกาย
เฮ้ยเฮ้ยกระโดดอย่างนี้มีอะไรเปล่า
มันเด้งมากเลยครับ
นี่ เป็นไงฮะ
หมูเด้งเฮ้ยใครพูดหมูเด้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ใครจะหมูเด้งมาให้กิน
กุ้งครับ
ครับ
กุ้งสดลวกลวกแล้วสุกแล้ว
ครับ
แล้วก็จิ้ม น้ำจิ้มคุณแกล้งผมอีกว่า
ครับไม่แกล้งครับ
น้ำจิ้มสุกี้ครับ
ครับผม
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ถือว่าเป็นแฟนชาบูชิตัวจริงเลยครับ
เปิดหน้ากากได้เลยครับเยี่ยมมากครับ และนี่คือเมนูที่นานี้จะได้ทานเป็น ชิ้นแรกนะครับ อันนี้ต้องอ้าปากกว้างนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาจัดมาเป็นคำค่อนข้างใหญ่ทีเดียว โอเคนะครับ กว้างกว่านี้ได้ไหมฮะ อ่าโอเค นี่ทิชชู่ครับนานี้ครับเปิดไว้ก่อนโอเค ลองอธิบายมาได้นะครับว่าจาก texture ที่เราได้ลองเคี้ยวไปเป็นยังไงบ้าง หน้าสกายเขาก็ลุ้นอยู่เหมือนกันว่าจะตอบถูกหรือเปล่า อ่ะความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับนานีครับ จิบน้ำก่อนได้นะอยากจิบน้ำก่อนได้นะ โอ้โหดูแลกันดีมาก ดูแลกันดีมากนะครับ
ผมรู้ว่าตอนนี้คือซูชิครับ แต่น่าจะเป็น ซูชิเอ่อฟูจิซัง อิมากิ ใช่ไหมครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
เฮ้ยผมว่ารสชาติอันนี้ยากนะเพราะมีแบบ
เพราะมันมีผมจับจุดได้ตรง texture ที่เขาเป็นเหมือนแบบภูเขาไฟฟูจิอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ จริงๆแล้วมาเนี่ยพูดมาเกือบถูกอาจจะสลับกันนิดหน่อยจริงๆคือซูชิหน้าฟูจิซังมากิเออแต่ว่าถือว่าผมให้เพราะว่ามาถูกทาง
ปิดตาอยู่ไงมันเลยสับสน
บิดนิดเดียวบิดนิดเดียวแต่ว่าถือว่า texture ที่เขาบอกมาถูกต้องเลย นะครับผมอ๋อโอเคเดี๋ยวนะที่หยิบมาเนี่ยผมบอกให้เมื่อกี้ผมก็เฉลยผิดด้วยคือ texture ที่คุณกัดไปเมื่อกี้เนี่ยลักษณะคำคล้ายๆกันแต่ที่คุณทานไปเมื่อกี้เนี่ยคือซูชิหน้า อุนางิคิริมากิ
อ้าว คืออุนางิเหรอครับ
อ่าปลาไหล
แต่ผมรู้สึกมันพุน
แต่ว่าคุณทายไม่ผิดเพราะว่าตัว texture มันคล้ายกันมาก
หนักคล้ายกันเลย
ลักษณะคล้ายกันมากคุณลองเมนูที่สองครับ
โอ้โหงี้ก็ใบ้อันต่อไปแล้วสิพี่โบ
ไม่รู้เพราะเมื่อกี้ที่พูดมาก็ไม่รู้ถูกไม่ถูกซ้ายกับขวาคุณเลือกอะไรดีครับ
เลือกขวาครับ
ขวาครับผม อ่ะมาดูกันนะครับ เมนูนี้จะทายถูกหรือเปล่านะครับ เอาแบบคำเอาใหญ่ไหมเอาคำใหญ่ไหมไม่ต้องใหญ่มากเนาะโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้ตักทานเองครับ คุณต้องป้อนเพื่อนครับ โอเค อ่ะ ได้ทานไปแล้วอันนี้น่าจะพอเดาได้ texture ชัดเจน เมนูนี้เป็นไงครับ ลองวิเคราะห์ดูครับนานี้
ตอบได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่นันนี้กินตั้งแต่เด็กกับชาบูชิ
ครับผม
ก็คือเป็นข้าวแกงกะหรี่ครับ
ข้าวแกงกะหรี่เป็น
ซึ่งนันนี้รู้ว่าน่าจะมี texture ของกุ้งเทมปุระด้วย
โอ้โห บอกละเอียดขนาดนี้ถูกไหมครับ ถูกต้องครับผม ยอดเยี่ยมมาก และเมนูสุดท้าย ลองดูครับ เมื่อกี้คุณได้ลองทายมา ผมไม่รู้นะว่าสิ่งที่คุณทายมามันจะถูกหรือเปล่า
ฟูจิซังมากิ
อ่า ไม่รู้แหละ คุณต้องลองดูก่อน และนี่คือเมนูสุดท้ายที่นานี้จะได้ชิมครับ <laughs> อ่าโอเค ไปแล้วครับ ระวังนะค่อนข้างสูงเมนูนี้ ผมว่ากว้างไม่พอขอกว้างอีกนิด โอเค เรียบร้อยครับ เรียบร้อย
เออ
ใช่แบบที่พูดไหมทีแรก เป็นไง เป็นไง ลองอธิบายมาได้นะครับว่า texture แต่ละคำที่เคี้ยวไปเป็นยังไงบ้าง
กรุบไหมครับมันมีความ crunchy ไหม
เออ
crunchy
พอจะรู้คำตอบไหมลองตอบอีกสักทีไหมครับ
เฮ้ย All you can กรี๊ด
<laughs> เมนูนี้คืออะไรฮะ
ซูชิฟูจิซังมากิครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก
อ๋ออันนั้นคืออุนางิ
ใช่ ก่อนหน้านี้ก็คือซูชินะอุนางิคิวริมากิส่วนที่ชิมไปเมื่อกี้ก็คือซูชินะฟูจิซังมากิ
ริมากิ ครับ
ลองถอดหน้ากากได้เลยครับ แล้วลองดูเมนูได้ มันเหมือนกัน